สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะรายการถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะจะนำคุณผู้ชมนะคะมาตรวจสอบสภาพการจราจรในช่วงของการเปิดภาคเรียนของน้องๆนักเรียนกันนะคะซึ่งก็มีการเปิดภาคเรียนมาแล้ว สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเราจะไปตรวจสอบดูว่ามีจุดไหนนะคะที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่แล้วก็จุดไหนที่มีการจราจรที่คล่องตัวรวมไปถึงมาตรการนะคะในการที่จะมาช่วยระบายรถแล้วก็สร้างสภาพคล่องของบรรดารถยนต์ต่างๆบนท้องถนนเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆด้วยนะคะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจจราจรพลตำรวจตรีจิรสรรแก้วแสงเอกนะคะส่วนช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเปิดเทอมสำหรับน้องๆเด็กๆนักเรียนนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้ปริมาณของรถยนต์บนท้องถนนนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะดังนั้นนะคะมาตรการสำคัญสำคัญที่ทางด้านของตำรวจนั้นนำมาใช้เพื่อที่จะสร้างความคล่องตัวของสภาพการจราจรบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครนั้นจะมีมาตรการสำคัญสำคัญอะไรบ้างรวมไปถึงจุดต่างๆที่ยังคงเป็นปัญหาในเรื่องของการจราจรอยู่คือจุดไหนเราจะมาตรวจสอบกับทางด้านของผู้บังคับการตำรวจจราจรพลตำรวจตรีจิรสรรแก้วแสงเอกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะเรื่องของการจราจรในกรุงเทพมหานครนะคะท่านในช่วงของ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาของการเปิดภาคเรียนอยากจะให้ท่านได้บอกถึงภาพรวมทั้งหมดค่ะว่าสภาพการจราจรในช่วงของการเปิดภาคเรียนล่าสุดนี้เป็นอย่างไรคะ
ครับ ครับคงต้องเรียนก่อนว่าในเขตกรุงเทพมหานครเราเองเนี่ย สภาพการจราจรเมื่อกรณีที่มีการเปิดภาคเรียนเนื่องจากว่าโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยมีถึงเจ็ดร้อยกว่าโรงเรียนเศษเพราะฉะนั้นก็จะมีนักเรียนที่เข้ามาเรียนประมาณ
ค่ะ
สามแสนกว่าคนเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้ปริมาณการจราจรค่อนข้างจะหนาแน่นบริเวณหน้าสถานศึกษา
ค่ะ
โดยเฉพาะมีตั้งแต่รถของผู้ปกครองมีตั้งแต่รถของโรงเรียนตลอดจนรถที่บริการของขนส่งสาธารณะตรงนี้ทำให้ปริมาณการจราจรค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็จะมีการติดขัดจากการที่เรารวบรวมข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่พบว่าปัญหามากนัก
อืม ค่ะ
แต่จุดที่จะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณสามกลุ่มโรงเรียนซึ่งก็จะมีประมาณสิบหกสถานศึกษา
อืม
ตรงนี้เนี่ยสามจุดก็จะมีในส่วนของประการแรกก็คือ จุดที่บริเวณซอยถนนสามเสนซอยสิบสาม
ค่ะ
ก็จะมีโรงเรียนเซนคาเบียนโรงเรียนเซนฟังโยนออฟอาร์คแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยพันธศึกษามีประมาณแปดโรงเรียน
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็ แปดโรงเรียนนี่ก็นักเรียนก็ เป็นหมื่นคนนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณการจราจรก็ ติดขัด ทุกปีนะครับ
ค่ะ
จุดที่สองก็มาอยู่ที่ในส่วนของถนนสาทรก็โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนโรงเรียน เซนต์โยเซฟคอนแวนต์โรงเรียนอัสสัมชัญกลุ่มนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นหมื่นกว่าคนเนี่ยเช่นเดียวกัน
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็ปริมาณการจราจรก็หนาแน่นก็ติดขัดเช่นเดียวกัน และจุดที่สามก็มาอยู่ที่ถนนอโศก ถนนสุขุมวิท รวมถึงเพชรบุรีแล้วก็เพลินจิต ก็จะเป็นกลุ่มของโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย
ค่ะ
โรงเรียนมาแตเดอี
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยติดขัดต่อเนื่องตั้งแต่ในส่วนของถนนอโศกแล้วก็มาที่รัชดาภิเษก ตรงนี้ก็จะเป็นสามจุดหลักๆที่ที่ค่อนข้างที่จะปริมาณการจราจรช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็จะติดขัด
อืม ค่ะ
นะครับในส่วนจุดอื่นนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะเป็นที่อยู่ในจุดที่ไม่ไม่ใช่อยู่เส้นทางหลัก หรืออาจจะเป็นเส้นทางหลักแต่ว่าปริมาณการจราจรของโรงเรียนอื่นเนี่ยไม่หนาแน่นมากนัก เพราะนั้นไม่ส่งผลกระทบกับการจราจรมาก
ค่ะ
แต่สามกลุ่มหลักเนี่ยจะกระทบมากหน่อยครับ
ค่ะคือเจ้าหน้าที่นั้นก็อาจจะต้องมีการลงพื้นที่ไปดูในส่วนของจุดหลักๆ
ครับ
อย่างเช่น สาม จุด ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญที่มี
ครับ
หลายๆโรงเรียนเนี่ยอยู่รวมกลุ่มกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถนนแต่ละเส้นเนี่ยมันก็มีการเชื่อมโยงต่อเนื่องกันไป
ครับ
และแต่ละเส้นเนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่โอ้โห
ใช่ครับ
ปกติถึงไม่เปิด
ครับ
ปริมาณรถมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะแต่พอเปิดเทอมปุ๊บจำนวนรถยนต์มันก็เพิ่มมากขึ้นนะคะเราเองได้ลงพื้นที่ไปมีส่วนร่วมในการสร้างมาตรการอะไรบ้างคะในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อยู่แล้วใช่ครับ ครับ ครับ ครับตรงนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ก่อนเปิดเทอมเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเศษ ตรงนี้เราได้มีการตั้งเตรียมตั้งแต่เตรียมเจ้าหน้าที่ของเราเองนะครับเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามี สี่พัน นายเศษนะครับในเขตของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับเป็นจราจรของสถานีตำรวจ เป็นจราจรของกองบังคับการตำรวจจราจรเอง นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้บูรณาการกำลังในส่วนของเอ่อเป็นฝ่ายกรุงเทพมหานคร เจ้าที่เทศกิจ
ค่ะ
ของ ขนส่งขสมก
ค่ะ
เข้ามาช่วยตลอดจนอาสาสมัครจราจรให้เข้ามาช่วย
อืม
ซึ่งก็จะมีประมาณ หนึ่งหมื่น นายเศษเข้ามาช่วยตรงแต่แต่ละจุดแต่ละจุดเพื่อให้การจราจรเนี่ยได้คล่องตัวมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ในส่วนของตำรวจเราเตรียมแล้วเนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมโดยประสานไปที่โรงเรียนด้วย ก็ให้เจ้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยเข้าไปในสถานศึกษาประสานวันที่มีการปฐมนิเทศของผู้ปกครอง
ค่ะ
เราก็ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปแนะนำแนะนำก็ประการแรกก็คือเป็นเรื่องของการให้โรงเรียนเนี่ยจัดที่จอดรถเพื่อรองรับผู้ปกครอง
อ๋อค่ะ
ประการที่สองผู้ปกครองเองเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยเขาควรจะปฏิบัติอย่างไรส่งจุดตรงไหน แล้วก็ไม่ควรจุดจอดซ้อนคันเพื่อให้กระทบกับปัญหาการจราจรอื่นเขาต้องปฏิบัติตามกฎอย่างไรบ้าง
ค่ะ
และประการที่สำคัญก็คือการเตรียมความพร้อมให้กับบุตรหลาน
ค่ะ
เมื่อมาสามารถที่จะใช้เวลาน้อยที่สุด
อืม
ส่งบุตรหลานพอมาถึงจุดก็สามารถที่จะส่งบุตรหลานได้ทันทีแล้วก็ออกไปได้ทันทีใช้เวลาน้อยปริมาณการจราจรมันที่ติดขัดมันก็จะไม่ต่อเนื่องไปที่
ค่ะ
รถคันอื่น แล้วก็รวมไปถึงทางแยกอื่นๆด้วย
ค่ะ
ตรงนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะเปิดเทอมแล้ว มีการชี้แจงเพื่อให้ประชาชนแล้วก็ผู้ปกครองได้เข้าใจ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ ประชาสัมพันธ์ไปผู้ใช้รถอื่นๆผู้ใช้รถที่เส้นทางว่ากรณีถ้าเกิดเขาไม่จำเป็นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีสถานศึกษานะครับเพื่อไม่ให้ปริมาณการจราจรเนี่ยเข้าไปเข้าไปเพิ่มเติมปริมาณการจราจรที่มันหนาแน่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับตรงนี้เราก็มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วครับ
แสดงว่าหลังจากที่เราได้มีการวางแผนในการเตรียมความพร้อมมาตรการต่างๆ พอถึงเวลาปุ๊บเราเองก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนนี่นะคะก็ผลที่ตอบรับมาเป็นยังไงคะประชาชนรู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็รวมไปถึงการจราจรมันจากที่มันเรากลัวว่าทุกๆครั้งเนี่ยมันอาจจะติดขัดเนี่ยมันมันเบาบางลงไหมหรือมันคล่องตัวมากขึ้นไหมคะ
ครับ ครับก็จากที่ดูมานะครับ
ค่ะ
กระแสของการจราจรในช่วงตั้งแต่เปิดเทอมซึ่งเมื่อช่วงวันศุกร์นะครับเป็นการเปิดเปิดเทอมที่ค่อนข้างเต็มที่แล้วนะครับวันวันศุกร์วันที่สิบหก
ค่ะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันที่สิบเก้าเนื่องจากวันที่สิบหกเนี่ยบางทีวันศุกร์ ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่มาเพราะฉะนั้นวันที่สิบเก้าเนี่ยถือว่า
อืม จะเป็นวันจริงละ
เปิด ถือว่าเต็มที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นของสาธิตมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ก็ยังไม่เปิดจะไปเปิดประมาณต้นเดือนมิถุนายนตรงนี้นะถือว่าก็เต็มเต็มเต็มที่มากพอสมควรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็พบว่าปริมาณการจราจรเนี่ย
อืม ค่ะ
เกือบทุกเส้นทางเนี่ย รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นแต่ว่าก็ยังเคลื่อนตัวได้ได้ตลอด
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ที่มีมากที่สุดก็เป็นสามจุดที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับในส่วนของที่ หน้าโรงสามเสนซอยสิบสามของสาทรแล้วก็ซอยอโศกที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดมากหน่อยนะครับแต่ว่าการจราจรก็คลี่คลายโดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไปถึงประมาณ แปดนาฬิกาสิบห้าไม่เกินสิบห้านาทีตรงนั้นเนี่ยการจราจรก็คลี่คลายครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเราเองก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งในส่วนของสถานศึกษาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองใช่ไหมคะภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะให้ความรู้ช่วงของการปฐมนิเทศ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะเวลามาส่งบุตรหลานจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะให้หลายๆคนก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของรถราที่มันติดขัด
ครับใช่ครับ
นะคะคือมันก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต้องมีติดบ้างแหละแต่มันก็ดีดีกว่าที่เราจะไม่ทำเลยถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
นะคะ
ก็ถือว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของการปรับตัวด้วยครับ
ค่ะ
ปรับตัวหลายหลายส่วนจากการที่ไปตรวจสอบดูนะครับถึงแม้ว่าเรามีจะมีการปฐมนิเทศผู้ปกครองไปแล้ว
ค่ะ
ผู้ปกครองก็เตรียมตัวมาอย่างดีเลยแต่เด็กบางคนเนี่ยเนื่องจากว่าโดยเฉพาะเด็กเล็ก ไม่ยอมลงจากรถนะ
อืม ค่ะ
บางทีเราไปอาจจะต้องเสียเวลาบางทีคันเดียวเนี่ยเกือบสิบนาทีที่เด็กจะลงจากรถอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจผู้ปกครองซึ่งเราไปดูเองเราก็พยายามที่จะช่วยเด็กก็จะไม่ยอมลงตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากทั้งที่ผู้ปกครองก็เตรียมความพร้อมมาแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างเจ้าหน้าที่เวลาลงไปในพื้นที่ค่ะทั้งอาสาสมัครต่างๆไม่ว่าจะเป็นของทางตำรวจเองนะคะอาสาสมัครหรือว่าจากกทมเองเวลาลงไปในแต่ละจุดเนี่ยเราใช้กำลังคนมากน้อยแค่ไหนคะในจุดสามจุดหลักๆนี้
ครับ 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 ครับก็ ในสามจุดหลักๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะครับส่วนอื่นก็จะกระจายไปตามโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากอาสาสมัครที่ผมบอกแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของสถานศึกษาเองก็จัดมา
ค่ะ
เราให้จัดคือเขาเรียกว่าโครงการพี่รับน้อง
อืม ยังไงคะท่าน
พี่รับน้องเนี่ยก็คือรุ่นพี่ก็จะมาคอยรับรุ่นน้อง
ค่ะ
มาคอยดูแลมาช่วยหิ้วกระเป๋าช่วยหิ้วของของรุ่นน้อง
อ๋อ
มันจะทำให้เวลาในการส่งนักเรียนเนี่ยน้อยลง
อืม
ถามว่าแต่ทั้งสามจุดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมากพอสมควร
ค่ะ
เราทุ่มกำลังทั้งเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจที่รับผิดชอบเราทุ่มกำลังทั้งของกองบังคับการตำรวจจราจรกลาง
ค่ะ
ซึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยก็จะมีทั้งตำรวจที่ฝ่ายปฏิบัติการและก็โครงการพระราชดำริ
ค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือในส่วนของขสมกเองเทศกิจก็เข้ามาร่วมนะครับนอกจากนั้นอาสาอาสาจราจรแต่ละพื้นที่
อืม ค่ะ
ก็เข้ามาร่วมค่อนข้างมากพอสมควรฮะในสามจุดนี้
ค่ะ นะจริงๆแล้วในส่วนของนโยบายในการดูแลนะคะสภาพการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน คือกองบังคับการตำรวจจราจรก็ดูแลกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าปริมาณรถนี่มันมีเยอะจริงๆในช่วงของการเปิดเทอมอันนี้คือก็เปิดจริงๆแล้วล่ะ
ครับ ครับ
สิบเก้า ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าจะรอดูอีกสักระยะหนึ่ง หนึ่งมิถุนายนนี้
ครับ
ก็จะมีโรงเรียนอีกบางส่วนทยอยเปิดออกมาเพิ่มเติมอีก
ครับใช่ครับ
นะคะท่านเองจะมีมาตรการเสริมจากมาตรการเดิมที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไหมคะ
ครับตรงนี้คงต้องเรียนว่าในส่วนของเราเองเนี่ยประการแรกเนี่ยที่เราเตรียมมาพร้อมในส่วนของเจ้าที่ตำรวจก็ประการแรกเราเน้นคือทุ่มเทกำลังเจ้าที่ตำรวจทั้งหมดเนี่ยลงไปประการที่สองเนี่ยเราก็คือกำชับในการเข้าควบคุมสัญญาณไฟเพื่อระบายจราจรเนี่ยเร็วขึ้นนั่นคือช่วงเช้าเนี่ยเราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่
ค่ะ
ห้านาฬิกาสามสิบนาที
เร็วขึ้นนี่ถูกแยกเลยใช่ไหมคะ
เร็วขึ้นใช่ครับช่วงบ่ายก็เข้าเร็วขึ้นฮะตั้งแต่สิบห้านาฬิกาคือถ้าเกิดเจ้าที่ตำรวจจราจรเข้าเร่งระบายรถเร็วมากที่สุดเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็จะเร่งรถเข้าเมืองเร็วหรือไม่ก็เร่งระบายรถออกจากเมืองได้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ประการต่อมาเนี่ยเราก็มีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วไว้ในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อคอยแก้ไขปัญหาการจราจรเพราะบางครั้งเนี่ยแน่นอนครับเราทุ่มเทกำลังเข้าไปใน แก้อำนวยความสะดวกจราจรบริเวณสถานศึกษาบางครั้งเนี่ยไปติดที่จุดอื่นเพราะนั้นชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยก็ต้องเข้าไปเร่งแก้ไขปัญหาการจราจรตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดคือการที่เราใช้ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจร
ค่ะ อา ค่ะ
เพื่อดูในภาพรวมทั้งหมดเพื่อไม่ให้กระแสการจราจรเนี่ยติดภาพบล็อกเป็นเป็นวงแหวนหรือเกิดปัญหาการจราจรที่แบบต่อเนื่องจนจนไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้ครับ
ค่ะ อืมนะคะอาจจะต้องมีการปรับแผนส่วนไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ ครับ
จากนี้ไป
ตรงนี้ก็คงเป็นเราก็คงเตรียมแผนไว้กรณีที่อาจจะมีเหตุฉุกเฉินซึ่งเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีหลายกรณีกรณีที่แบบรถเสียรถตายกรณีที่เกิดอุบัติเหตุและที่สำคัญคืออาจจะมีเหตุที่แบบฝนฟ้าคะนองหรือไม่ก็อาจจะน้ำท่วมขังตรงนี้เป็นเหตุพิเศษที่
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมาซ้ำเติมปัญหาการจราจร
ค่ะ
ตรงนี้เราก็มีชุดของคอยคอยแก้ไขปัญหาการการจราจรไว้ส่วนหนึ่งแล้วและที่สำคัญที่สุดก็คือก็อาจจะมีในเรื่องของการชุมนุมประท้วงเข้าเข้ามาอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็มีผลกระทบกับปัญหาการจราจรซึ่งเราก็จัดชุดในการที่จะเข้าไปคลี่คลายปัญหาการจราจรกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมประท้วงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ
นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านผู้บังคับการตำรวจจราจรกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.